ายทิติวัฒน์จำเริญรัก เด็กชายภูกวินช่อดอกไม้ เด็กชายพานุสรณ์สมขวัญ เด็กชายอนภัสจันทสอนเด็กชายจิรพัฒน์ต้นสกุล เด็กชายพิทยภูมิเก่งล้วนบัตร เด็กชายวชิระวรวิทย์กัลยาณมิตร เด็กหญิงฟ้าประธานสินตะคุน้อมนะคะ เด็กหญิงชนิสราประสงค์ทรัพย์ เด็กหญิงปริยาพรบุญรอด เด็กหญิงปานปียากระแสสืบ เด็กหญิงกนก เด็กหญิงกนกระพรแพรรอด เด็กหญิงนิพาพรแก้วสุโข เด็กหญิงบุญสุดาพิมพ์หนองโพค่ะ ค่ะขอเชิญสดับรับชมค่ะ
Ladies and gentlemen.
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ค่ะขอเชิญนักเรียน